เขาส่งตัวไปแผนกศัลยกรรมเลยนะคะกาย เพราะว่าตรงริมติ่งหูริมหูเนี่ยเขาบอกว่ามีเส้นประสาทเยอะเนาะเจ็บยังหายเจ็บยัง
หายแล้ว
หายแล้วแต่ก็ต้องมาเช็คหมออยู่ดีอะไรอย่างนี้ อย่างน้อยเอายาไปทาจะได้หายไวๆนะ โอเคไหมวันหลังห้ามซนนะซานตาคลอสซานตาคลอสตรงนี้มีเลย
โอ้คือกับ
เข้าธีมเลย มา มาเร็วๆ เข้าธีมเลยวะ เข้าธีมเลยวะ ตอนนี้เขียนประวัติก่อนค่ะ เพราะว่าเราไม่เคย ตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลวิภาวดี ไม่เคยมีประวัติที่นี่ ใช่ไหม หาเรื่องกลับบ้านไม่ได้กลับเนี่ย ใช่ปะอืม ตอนนี้ก็แบบสองทุ่มกว่าแล้ว
มอมอ
อะไรนะคะ บัตรผู้ปกครอง
บัตรประชาชน
บัตรประชาชนผู้ปกครอง
เขียวเขียวแดง
อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ บอกเพื่อนๆก่อน
ลงมา
อยู่ที่โรงพยาบาลกายอ่ะ มีอุบัติเหตุนิดหน่อยใช่ไหม เลยต้องมาโรงพยาบาลนี่ให้ดูหู หันหันข้าง หันข้าง หันข้างไม่ต้องมองก็ไม่ต้องมองกล้องสิ นี่ค่ะ เห็นหูปะคือกายอ่ะ ไปกระแทกอะไรมาก็ไม่รู้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่รู้สิ ไปล็อกคอป๊าป๊า พอล็อกคอป๊าป๊าเสร็จแล้วป๊าป๊าหงายหลังทรงตัวไม่อยู่ ก็เลยไปกระแทกกับกระถางใหญ่ๆ เลยแบบบวมถลอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือน่าจะ
ถางปูน
ห่อเลือดแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันตรงนี้เป็นกระดูกอ่อนด้วยก็เลยมาเช็คให้ หายเจ็บยัง เจ็บหรือไม่เจ็บ เจ็บหรือไม่เจ็บ
เจ็บ
เจ็บอยู่ใช่ไหมเออ เมื่อกี้ก็เอาน้ำประคบน้ำแข็งประคบเย็นมาให้แล้ว ทีนี้เดี๋ยวรอพบหมอ
แล้วก็กิน
เนาะกลัวปะกลัวไหมอีนะเดินมามีแฟนคลับทักว่าหน้าเหมือนกายเลยอ่ะ ก็เลยหันไปบอกว่าใช่ครับ ใช่กายครับ ใช่ไหม แฟนคลับจำได้ด้วย โอเค อย่าซนเดี๋ยวเจอกันที่หน้าห้องดูซิว่าคุณหมอจะทำอะไรกับกายบ้าง กายจะร้องไห้ไหม
รอคุณหมอหน้าห้องเบอร์สิบครับ
ตื่นเต้นไหมจะพบหมอ ตื่นเต้นไหม กลัวเจ็บไหม ไม่กลัว
กลัว
อย่าร้องไห้นะ ขายขี้หน้าเขา อ่า ตรงนี้นะคะ มีแฟนคลับด้วย บอกมือบ๊ายบายหน่อยเร็ว บ๊ายบาย เมื่อกี้คุยกับคุณหมอมาแล้ว คืออยู่ในห้องเราไม่ ไม่อยากถ่ายคุณหมอเนาะ เพราะว่านั้นมันด้วยเหตุผลบางประการ แต่ว่าเมื่อกี้หมอบอกแล้ว ไปดูมาคือน้องกายเหมือนเป็นห้อเลือด ซึ่งคุณหมอแนะนำว่าให้เจาะเลือดที่คั่งออกให้ได้มากที่สุด แต่ว่าถ้าไม่เจาะได้ไหม คุณหมอบอกก็ได้ แต่มันก็เสี่ยงกับการติดเชื้ออะไรเงี้ยค่ะ ถ้า ถ้าติดเชื้อปุ๊บ มันก็จะอักเสบ แล้วเราจะต้องมาผ่าออกอีกทีหนึ่ง
ฟังดูน่ากลัวมาก
เออ เราก็เลยคิดว่ายังไง ยังไงเราก็ต้องเจาะออกไปก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ
เจ็บสิ
ใช่ เดี๋ยวเราไปให้กำลังใจน้องกายก่อน
ร้องไห้แย่เลย
อินไปดูไหม
ไม่เอาอ่ะปลาเสียว
<laughs> ไปดูน้องกายก่อนนะคะ ตอนนี้นอนเตรียมพร้อม สู้ไหมครับ สู้ เจาะก็ต้องเจาะใช่ไหม ดีกว่าที่มันจะทิ้งไว้แล้วเน่าและอักเสบเข้าใจไหมครับ อ้าอย่าเล่น นอน เข้าใจไหม ยอมรับในผลการกระทำของตัวเองใช่ไหม อืม เก่งมาก
ยังไง หมอทำอะไรบ้างบอกมา เจาะเหรอ ไหนขอดูแผลหน่อยหันมาเลย ยังไงครับ แล้วเจ็บไหม ตอนเจาะเจ็บไหม ร้องไห้ไหม ร้องเหรอ ตอนนี้หายยัง หายแล้วเหรอ โอ้โห น่าสงสาร แต่ก็โอเคแล้วนะ ดีแล้วที่หมอรักษาให้ จะได้ไม่อักเสบ ดีไหม อืม อดทนเป็นผู้ผู้ชายเนาะ อะ แล้วหมอบอกให้ทำอะไรอีก ให้ไปหาอีกไหม พอแล้วเหรอ อันนี้หมอบอกหรือไกลบอกว่าไม่ต้องไปเนี่ย อะ หมอบอกหรือไกลบอก อะไรนะ
บอกว่าพรุ่งนี้ต้องไป
อ๋อ หมอบอกพรุ่งนี้ต้องไป อ๋อ น่าสงสาร แล้วนี่โดนน้ำได้หรือเปล่าเนี่ย หมอบอกป่ะ อาบน้ำยังไงอ่ะ อืม กำลังจะซนอีกไหม <laughs> อ่า เจ็บตัวเข้าโรงพยาบาลตลอดเวลาเข้าออกเข้าออก
ว่าไงครับซันต้า ต่อไปนี้จะดื้ออีกไหม จะซนอีกไหมครับ เจ็บไหมสรุป เจ็บ เจ็บมากเลย เนาะ คุณหมอให้ยากลับมากินเป็นยาแก้อักเสบตั้งสามขวดแน่ ต้องตั้งใจกินรู้ไหม มันจะได้ไม่อักเสบเข้าใจไหมครับ โอเค งั้นบ๊ายบายเพื่อนดีกว่า บ๊ายบาย ยิ้มหน่อยดิ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยเร็ว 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 เร็ว ยิ้ม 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 มามายิ้มจนตาเหี่ยวแล้ว ยิ้ม ไม่ยิ้มเลย ไปแล้วก็ได้
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย